สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องครับ ชาว YouTube ครับ โอ้โห พอดีผ่านมามาเจอทีมงานโทนหนึ่งนะพี่น้อง นี่ครับ ลัดมันนี่เลยครับ โอ้โหต้มหมอความวิ่งไปไหนอะ มาสั่งการครับ ท่านต้อม หรือว่าพี่ต้อมหมอความครับ นี่ครับก็จะเป็น ทีมงานโทหนึ่งครับ น้องมะนาวม้าขาว แล้วก็ พี่ตาลครับนี่ น้องเหลือบน้องเหลือบ ส่วนหลังสุดนี่จะเป็นจานโอครับ แต่ไม่รู้ว่าใครขับนะผมไม่ได้เห็น หินก็เยอะอยู่ครับเป็นหิน ที่เขากัดออกจากสีเลนครับลาดยาง โหรถตักนี่ควันท่วมเลยพี่น้องเลย แหมแคทครับ ในตำนานเลยครับรุ่นนี้ สุดจัด โอ้โหรถหรูรถหรูครับ บี เอ็ม ยังรอ เรียบร้อยแล้วครับ พี่ต้อมหมอผีครับอืม แพลดแพลดอะไรพี่น้องเอ๋ย ว่าจะไปอยู่ใกล้ๆครับเดี๋ยวไม่กล้าไปครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเกะกะเขาทำงานนะครับเดี๋ยวเราดูกันตรงนี้ครับพี่น้อง อืม นี่ก็จะเป็นหน้าโกดังแล้วครับทีมงานโทนหนึ่งเข้ามาเอาหิน อันตรายครับรถสัญจรไปมาด้วย นี่ก็ได้ข่าวว่าเอาไปลงอยู่วัดครับ วัดบ้านหินลาดครับ น่าจะได้หลายเที่ยวอยู่นะพี่น้อง ว่าเยอะอยู่ครับตรงนี้ ไม่รู้ว่าทางวัดเขา แหมผู้สาว สั่งมากี่เที่ยวนะครับ นำทีมโดย พี่ตาลครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาชมอยู่ใกล้ๆตรงนี้แล้วกันครับเพราะว่ารถสัญจรเยอะเหลือเกินครับอันตรายครับ ไม่อยากไปเกะกะเขาทำงานด้วยนะพี่น้อง นี่ นี่ก็เย็นแล้วครับรอเขาเลิกงานครับ ทีมหกล้อก็มารับกันไปครับ รู้ โอ้โห วางทีนี่รถโยกทั้งคันเลยพี่น้องเอ๋ย ก็น่าอยู่ที่ประมาณสี่ห้าตักครับ โอ้เทเตลิดครับ ล้นไปทางนั้นเลย ก็จะไม่ได้ใส่อัดกล่องกันครับเพราะว่าวิ่งระยะทางก็ไกลพอสมควรครับ นี่ใส่แต่พอดีพอดีวิ่งครับ วันนี้น่าจะได้คนละเที่ยวก่อนครับเพราะว่าเย็นละ อือรีดให้สักหน่อย พอครับเสียบอยว่าพอแล้วพอแล้วไม่ไหวแล้วพี่น้อง <laughs> ไปแล้วครับน้องมะนาว ก็น่าจะออกไปพร้อมกันครับนี่ แหมไฟโคตรเท่อะพี่น้อง ซื้อร้านไหนเนี่ย อ่าก็จะเป็น ต้อมหมอความครับนำทีมครับ นี่ครับรถบ่าวนนท์ คุณแผนคุณแผนเมืองช้าง เอก็ได้ข่าวว่าประกาศขายเป็นที่เรียบร้อยครับรถคันนี้ เห็นคุยราคากันจบอยู่ที่แปดสิบครับหรือว่าแปดแสนนั่นเองนะพี่น้อง แต่ยังไม่มีมัดจำนะครับ ได้ยินข่าวคร่าวๆว่าบ่าวนนท์เขาจะ ไปเอาโรบอคอปนะพี่น้อง นี่ได้ยินมานะพี่น้องผมก็พูดตามที่ผมได้ยินนะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับ ไม่พ้นครับระวังเหยียบกลวยนะตา โอ้เทตะเลิดเลย รถก็สัญจรเยอะเพราะว่าตรงนี้เป็นเส้นหลักครับ เปลี่ยนจากสองเลนเป็นสี่เลนครับตรงนี้ ระยะทางก็ ล็อกแรกก็อยู่ที่ประมาณห้าร้อยเมตรครับ ส่วนระยะทางที่สองก็ต่อไปอีกห้าร้อยครับ นี่ ทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปจนจบเอ่อเส้นนี้จะสิ้นสุดอยู่ที่ เอ่อสะพานครับสะพานบ้านกรวดครับทางเข้าบ้านกรวดพอดีเลย โอ้โห ไล่ไล่ลูกเพลไล่ อ่ะ น่าจะตักสุดท้ายครับ อ่ะกดหน่อยลูกพี่กดหน่อย เรียบร้อยครับ คันละสามตักสี่ตักครับ โอ้หอนจัด แหม ลงมาเช็คสักหน่อยครับว่าโอเคเปล่า <laughs> วันนี้ก็น่าจะได้คนละเที่ยวครับเพราะว่าเย็นแล้วเขาน่าจะเลิกงานกันแล้วครับ พรุ่งนี้น่าจะมาจวดกันต่อครับนี่ มือปืนจากสายโทนหนึ่ง เสียตินส่งเข้าประกวดครับ ส่วนเสียตินก็จะอยู่นู่นครับตรงสิบล้อครับน่าจะคุยกันกับเท่าแก่อยู่ครับ เอาโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับก็ เจอกันมาหลายนาทีอยู่ครับนี่เดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับนี้ครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ